สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ มื้อนี้ยายเพ็ญพาลูกกับสามีกับหลานสาวมากินข้าวอยู่ร้านอาหารค่ะทุกคนค่ะ อยู่พยัคฆ์บ้านยายเพ็ญนี่แหละค่ะ เมนูหลากหลายเลยค่ะ มื้ออื่นลูกสาวก็สิกลับไปเรียนเนาะค่ะเนาะ ก็เลยพามากินข้าวกินน้ำค่ะทุกคนค่ะ สาวสั่งซอยจุพร้อมโอ้ยแม่บ่เคยกินจักเที่ย <laughs> ลูกสาวกับหลานกินซอยจุเลยค่ะทุกคน ว้าว Hello honey อร่อยอร่อย <laughs> Everyone อร่อยอร่อย ก่อนอื่นยายเพ็ญก็กราบขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกบ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลยายเพ็ญกราบขอบคุณหลายๆค่ะทุกๆกำลังใจเด้อค่ะ พาลูกพาหลานพาสามีมากินข้าวค่ะทุกคน <laughs> หลากหลายเมนูเลยค่ะ เรียกบ่ถูก <laughs> มาเด้อค่ะเด้อ มีกุ้งแช่น้ำปลานำเนาะค่ะเนาะ จานนี้เป็นซุปหน่อไม้แหละค่ะทุกคนค่ะ ซุปหน่อไม้ แซ่บบ่ลูกกินหลายๆลูกสาวยายเพ็ญน่ะกลับไปเรียนมื้ออื่นน่ะค่ะ ก็เลยพาเพิ่นมากินข้าวเนาะค่ะเนาะ แซ่บ
Yes.
สามียายเพ็ญน่ะหิว หิวแฮง เมนูเรามาก่อนหมู่เลยค่ะ ทุกคน มาสวัสดี FC สวัสดี FC
สวัสดีครับ Hello everyone. How are you?
โอเค เมื่อกี้ค่าค้ำเขา เมื่อกี้เราค่าค้ำเขาค่ะทุกคน แอนยูคนทีม อร่อยเนาะ
Mm-hmm.
สามียายเพ็ญมักอาหารร้านนี้ค่ะ ยายเพ็ญก็มักค่ะ เพราะว่าเฮ็ดแซ่บเนาะค่ะเนาะ จักเมนูแล้วนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด 10 เมนูค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้ กิน 4 คนเนาะค่ะเนาะ <laughs> กินบ่หมดห่อกลับบ้าน <laughs> อร่อย อันนี้แกงเลียง หมู่บ้าน มาฮอดบ้านกะดึกเนาะค่ะเนาะค่ะทุกคนค่ะ ยายเพ็ญก็เลยได้ทักทาย ดึกนั่นล่ะค่ะ เมื่อย ตื่นยามเช้ามาเมื่อยค่ะทุกคน เพราะว่ายายเพ็ญน่ะ บ่ได้อยู่บ้าน 2 มื้อติดกันเนาะค่ะเนาะค่ะ มีแต่ออกข้างนอกค่ะ หิวน้ำมากค่ะทุกคนค่ะ น้ำหลาย เบิ่งจากข่าวมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ จากพยัคฆ์สิไปหาสตึกเนี่ย ถนนมันขาดค่ะทุกคนค่ะ ที่ยายเพ็ญเว้าให้ฟังเมื่อวานน่ะค่ะ ถนนมันขาด ขาด หลายกว่าเก่าอีกอะค่ะทุกคนค่ะ สิสัญจรบ่ได้เนาะค่ะเนาะ เส้นนี้เนาะ ซอยจุว่าซั่น ลูกสาวกับหลานสาวกินซอยจุ <laughs> แต่ว่ายายเพ็ญน่ะบ่กินเด้อค่ะทุกคน ยายเพ็ญน่ะบ่ถนัดเนาะค่ะเนาะ อาหารดิบๆ ยายเพ็ญน่ะถนัดก็คือกินได้แบบ สนิทใจ ก็คือกุ้งเท่านั้นนะคะทุกคน กุ้งแช่น้ำปลาจั่งซี้เนาะค่ะ น่ะ นี่ค่ะทุกคน โอเคอยู่ค่ะจั่งซี้ ยายเพ็ญน่ะกล้ากินเนาะค่ะเนาะ แต่ถ้าเป็นเนื้อแดงๆ อ่ะ ยายเพ็ญน่ะบ่ถนัดดอกค่ะ อร่อย ยำวุ้นเส้นสามีจะเป็นกินยำวุ้นเส้น ก็เลยสิเอาเดี๋ยวเรารู้ทางอัน ที่อุ้มสิไปเนี่ย มันต้องไปทางไหนถึงไปขอนแก่นได้ ตอนมาทางไหนก่อน
พุทไธสง เข้า หนองสองห้องแล้วก็เข้าเมืองพลแล้วก็ตรงยาวบ้านไผ่แล้วก็กลับไปขอนแก่น
ไปพุทธไธสง แล้วไปหนองสองห้อง แล้วเขาเมืองพล ก็ตรง ใส่ขอนแก่นเลย จะขับไว้เยอะ ลูกสาวเจ๊เพิ่นขับรถเร็วมากค่ะทุกคนค่ะ ขับเร็ว ถนนสุดหลายหม่องต้องขับขี่ระวัง เขาคือสิกินหมดเนี่ย กินแน่ ซุปหน่อไม้อร่อยมาก มีหลายอย่าง ฝรั่งมักยำคน มักกินฝีมือยายเพ็ญแต่ว่าเพิ่งเห็นเรากิน
Sour.
ร้านนี้แหละค่ะทุกคนค่ะกิน
What
Sour.
หลายๆร้านนี้ก็เฮ็ดแซ่บเนาะค่ะเนาะ
Mm-mm.
This restaurant make up all menu อร่อย
Mm-hmm.
เนาะ
โอ้โหเค็มอร่อยมาก What is this one?
Yeah.
No, I'm gonna have chili inside. Try it.
Yeah, it is spicy. หลานสาวกินเผ็ดมา
That's the one you can't say make spicy.
หมดเนียนมีหลานสาวกินเผ็ดคนเดียวค่ะทุกคนค่ะกินเผ็ดมาก มีเชียร์น้ำปลา บรรยากาศบ้านยายเพ็ญมื้อนี้ ช่วงเช้าๆคือสิมีฝนล่ะค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่าในขณะนี้ก็มีแดดมาแน่ค่ะทุกคนค่ะ แดดแน่บดแน่ค่ะ เบิ่งจากข่าวเนาะ แต่ที่ ข่าวหลายๆหม่องบอกมาก็ว่าสิมีฝนอีกเด้อค่ะทุกคนค่ะในช่วงนี้เนาะจนมาถึงวันที่12ว่าซั่น ยายเพ็ญน่ะ บ่อยากได้ฝนเลยค่ะทุกคนในขณะนี้น้ำเยอะมากค่ะทุกหม่องทุกบ่อนเนาะค่ะเนาะค่ะท่วมหลายค่ะ ถ้ามาร้านนี้ยายเพ็ญกับพลาดบ่ได้ก็คือกุ้งแช่น้ำปลานะคะทุกคน พ่อมักยำ วันนี้กลับไปเรียนมื้ออื่นสิได้มา
แก้มกินข้าวหมดเลยเหรอ
เอาเข้าอีกบ่ลูก
อืม เก่งจังเลย
อุ้มกลับไป เรียนมื้ออื่นน่ะสิได้มาอีกยำบ่
ไม่
บอกว่าทันใดแม่นบ่ มีแต่เมนูแซ่บๆ <laughs> No spicy?
โอ้โห
ไม่ฟังอะไรก็อยู่
เผ็ดมากเลย เนี่ย แม่ใส่ พริกบ่หลายเลยแต่ว่าเผ็ดมากๆเลย Yeah, I know you like. พ่อเฮ็ดให้แม่กินเลย ยำพ่อมักมาก แต่ว่า ถึงมาเห็นพ่อ กินยำได้หลายคือร้านนี้บ่ แสดงว่าร้านนี้ อร่อยมาก เนาะ
Mm-hmm.
You eat from me yeah you eat all because I make อร่อย
Yeah,
but first time I see this restaurant you eat ยำ
this is pretty close to you.
ร้านเนี้ยเขาทำใกล้เคียงกับเธอเลยว่าสั่นค่ะทุกคน <laughs> นี่หนากินเอากินเอาจานนี้สมมติเลยค่ะทุกคน ฝรั่งมักยำมักยำมักลาบหมูเนาะค่ะเนาะมัก ผัดกะเพราค่ะ ข้าวผัดสั่นเนาะค่ะเนาะถ้าอาหารแบบบ้านเฮานะคะ แต่ว่าอาหารแบบอีสานเนี่ยน่ะสามีจะเป็นบ่เอาน้ำเลยค่ะทุกคนค่ะ
อืม กำลังสิว่าหอม
ส้มตำก็ต้องเป็นส้มตำไทยเนาะค่ะเนาะ
กำลังสิว่าหอมแต่ลืมไปเอากลับบ้านมาเลย หอมเลย หอม เจียวของผมด้วย ตกเจียวในย่าเห็นสุดยอด เอามาเขาไปคุยกันดีกว่า ใช่ เป็นว่า ยาวไปไหน
แกงเลียงนี่ก็อร่อยนะ บริการพอกัน How many I? One eye?
Thank you.
นะคะ No beer? No beer?
No, I'm driving car.
ไม่ให้ฉันขับรถ ซุปหน่อไม้นี่นัวมาก คลิปนี้อย่าเป็นกับทักทายกับบรรยากาศอยู่ร้านอาหารเด้อค่ะเด้อค่ะ พาสามีกับลูกสาวหลานสาวมากินข้าวนอกบ้านแล้วค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่า ลูกสาวยายเพ็ญน่ะจะกลับไปเรียนมื้ออื่นเนาะค่ะเนาะค่ะ มาบ่กี่มื้อค่ะทุกคนค่ะ เพิ่นตั้งใจมาเสริมสวย
ไม่ใจความสำคัญคือมาวันเกิดแม่
Really?
ทุกคนรู้ทุกคนรู้ทุกคนรู้แม่ไม่รู้
อ๋อ thank you ตั้งใจมาวันเกิดแม่ว่าซั่นมื้ออื่นเป็นวันเกิดยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะแต่ว่าลูกสาวยายเพ็ญสิกลับมื้ออื่นนะคือจะได้เป่าเค้กแม่อะ
บ่ได้จัดกินหมูกระทะแทนเอ้ยชาบู เอ้ยแกอยากกินหมูกระทะบ่ได้กินโดนเลย
ครับ อุ้มกลับบ่ายบ่แม่นติ
ใช่
แม่ได้ยินว่ากลับว่าสิกลับบ่ายแม่เข้าใจว่าคือสิลืมวันเกิดแม่ไปแล้วนั่นเนี่ย
ไม่ตั้งใจกลับบ้านนั่นแหละ
คุณครู
เพราะว่าวันที่10มีสอบปฏิบัติต้องจัดของโน่นนั่นนี่
Mm.
ก็เปลี่ยนจากนี้ชาบู
เพิ่นว่าเพิ่นมาวันเกิดยายเพ็ญว่าซั่นค่ะทุกคน มื้ออื่นเป็นวันเกิดยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะค่ะ แต่ว่า เพิ่นสิกลับแต่บ่ายนะคะบ่ได้อยู่จน ฮอดยามมื้อแลงเนาะค่ะเนาะ
ที่เรียนสอบปฏิบัติ ภาคอยู่บ้าน มันเป็นเหมือนคะแนนสอบ final เลยแหละ
ก็ต้องฟ้าวกลับ เพราะว่ามีสอบเนาะค่ะเนาะ สอบ สอบวันที่10ใช่ไหม อ้าวอยู่ก็ไม่ได้ไปวัดออกพรรษาสิ
เออ
แม่ก็เข้าใจว่าอุ้มสิมาอยู่จนฮอด
ก็อยากสิอยู่ฮอดอยู่แต่ว่ามัน
มื้อออกพรรษาตักบาตรเทโวนะเนี่ย
อยากสิอยู่ฮอดอยู่แต่มันไม่ได้ไง ต้องเก็บของซื้อของสอบปฏิบัติอีกไหนสิแต่งตัวก็สิแต่งตัวบ่ทันแต่งหน้าแต่งตัวนู่นนั่นนี่อีกหลายอย่าง
เรียนแอร์ซุมื้อเนี่ยเวลาไปเรียนเนี่ยต้องแต่งหน้าทุกมื้อเลยบ่ลูก
กินได้ไหมอ่ะ
กินได้ไหม
เออ มันไม่ใช่เรียนแอร์เสมอไปมันเป็นเรียนเกี่ยวกับธุรกิจการบินเกี่ยวกับในสนามบินพัทยา
แล้วต้องแต่งหน้าทุกวันใช่ไหม
ไม่แต่งหน้าทุกวันก็ได้ ถ้าเกิดเป็นสอบปฏิบัติมีปฏิบัติก็ต้องแต่งหน้าให้ครบองค์ประกอบทาเล็บก็ต้องทาสีแดงๆดูจัดจ้าน แต่ว่าได้ทาเล็บเลย
แต่ว่า วันที่ 10นี่คือต้องแต่งหน้า
Yes.
แต่งทุกอย่าง
Yes. ปากต้องแดงปากไม่แดงไม่ได้ ก็เรียนทุกอย่างเกี่ยวกับในสนามบิน
เพราะว่าเป็นมือสอบมันมาลูก
ใช่ เกี่ยวกับการออกตัว
มือสอบลูกสาวยายเพ็ญก็ต้องแต่ง หน้าแต่งตาแต่งตัวก็คือสาวแอนะคะทุกคนค่ะมือสอบเนาะ โอ้ยยายเพ็ญน่ะกิน นี่ค่ะทุกคนค่ะ กุ้งแช่น้ำปลา ซอสพริกอะรสจัดมากค่ะทุกคนค่ะน้ำมูกไหลเลย <laughs> กระซุปหน่อไม้กระแซ่บเนาะค่ะเนาะคลิปยาวเลยค่ะทุกคนยายเพ็ญน่ะคุยเพลินเลยค่ะกินเพลินเนาะค่ะเนาะลืมเบิ่งค่ะ <laughs> คลิปนี้ยายเพ็ญก็มาทักทายกับบรรยากาศร้านอาหารเด้อค่ะเด้อค่ะ
กินเลยกินเลยเป็นแกมกินอันนี้
คลิปหน้าพบกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนนะคะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพด้วยค่ะขอให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายฮันนี่ บ๊ายบาย ค่ะกิน <laughs> ค่ะ
Bye.
บ๊ายบายคุณทีม enjoy.